มาเด้อมาเด้อแกงเห็ดเด้อแกงเห็ดเผึ่งเห็ด รวมมิตรว่าซั่นซะเห็ดเพาะ ซื้อน้ำตาผง10,000 กีบนางอ้นซื้อ มื้อนี้ก็แม่หมอนนอนนำลูกนำหลานได้บ่ได้เมือฝนตก มามามาเด้อลูกหลานเด้อกินข้าวแกงเห็ดนำกันเด้อ
แม่หมอนมานอนยามได้หนีได้
แซ่บๆนอนยามลูกยามหลานมื้อนี้ฝนก็ตกแหน่โทรเมื่อท้องเฮือนก็ว่าฝนตกบ่ต้องมาว่าซั่นลูกชายก็บอก อีแม่ฝนตกเด้ออยู่บ้านบ่ต้องมานอนพุ่นแหละว่ะ แล้วก็ทางนี้ก็ให้แม่นอนก็แน่ ก็เลยบ่ได้เมื่อ <laughs> ฮะแซ่บๆแกงเห็ดรวมมิตร
มันขี่เขามันตะเมกเนาะ
ยังบ่นอนบ่ฮะ
ยังไง
ไม่นอนเลยนี่หาวนอนหลอนๆมันยังบ่นอน
มันเห็นตั้งตีเอาน่ะ พอเขาไปในห้องนะมันด่อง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 อยู่
<laughs> คือว่าหาวนอนคือว่า เป็นอิดเป็นเมื่อยเล่นหั้นนะคือว่าอยากนอน มาแอว
เอาอย่าเขาบนนอน
แอวถ้าก็บ่นอนอยากกินนมเล่น ดอนนี่มีแต่เห็ดอันนี้เนาะเห็ดผายเนาะ ไม่เห็ดหนัง
อืมบ่มีนะ
เห็ดเพาะหนังน่ะบ่มี มีแต่เห็ดเพาะผาย แค่แคมทางกันยางลงไปทางนั้น ไปไหนพวกมันออกหมดเลย แคมทาง
โอ้ยยากเลยนะมื้อนี้นะ
ไปหามาหรือเปล่า
กับหาหน่อไม้อย่าหาเห็ดเดี๋ยว เหนียวซอกอาหารบอก โอเคอาหารมัน
ชอบอาหารหิวอยากกิน
พวกแม่แมวเอา
แม่มันอ่อนใจจ่อยมันไม่ได้กินอิ่ม จากแมวภายนอกมาอยู่นำ
อืม
แต่ตอนเพิ่นแต่เพิ่นบริลูกเขาเจ้าเพิ่นไปนอนอยู่ไส
อืม
อะไรลูกก็พาลูกมา มาเด้อมาเด้
แล้วอีกตัวหนึ่งไปใส่แม่ในด่างแล้วนะ
อ สดแกงเห็ดฮ้อนๆอยู่เห็นอยู่เห็นเด้อ คอยเอาตอนก่อนเลือดให้เพิ่นกิน
มันบอกกินเลย มันกินอยู่บอก
กิน มันกิน
มันตุ้ยอะแมวสองตัวนะ
ไงคลาดคลาดขึ้น นั่นนะแม่ไม่อ่อนนะลูกกินนม
เดี๋ยวส่งไปหาคนอาหาร
ฝนตกก็อาบน้ำฮ้อนคือเก่าลูกหลานเอ้ย
น่ะ เทให้มันก่อน
ไปหามันกินนะอีต้นมัน แม่มันลูกอ่อน
เอา กิน
ทงเท่าใดอันหัวอาหารน่ะ
ของหาที่พัน
ทง50,000
กุ้มของเติบอยู่ กินมาเนี่ย
90 บาท มันจะเฮ็ดถึงเนาะผู้ใหญ่ทงหามาก็ได้
อืม มีเห็ดละโงก
มันไม่เฮ็ดเอาโงกเนาะ
เห็ดเพาะนี่ก็เฮาเอาออกจากตู้เย็น
เฮ็ดดินเฮ็ดนั่นก็บ่มีเนาะ
เห็ดถ่านเนาะอยากกินแต่เห็ดถ่าน
เฮ็ดดินเฮ็ดถ่านมันหนึ่ง แซ่บอยู่บ่อกุ้งก็มีแต่เฮ็ดถ่านแหละค่ะ บ่อกุ้งมีเฮ็ดถ่าน อยู่บ่อกุ้งทำอึดพักกิน หน่อไม้ ยามเฮ็ดก็ได้กินเฮ็ดบ่อกุ้ง กินปลาจะอ้อนแต่ปลานั่นแหละ ไปกินปลากะ
เห็ดปลา
ไปปล่อยน้ำออกจากบ่อแล้วก็
คนดูน่ะบ่ได้เสียเงินนะ
ไปเอาปลาน่ะ
อยู่นั่นนะเนาะคนดูบ่ได้เสียเงิน
ดูไปเสียนั่น
ซื้อแต่เขาให้มันกินเนาะ
ข้าวพริกไปได้แป้งนัว ปลาก็เป็นราคาเนาะ เห็ดขายปลาแดดเดียวเนาะ แล้วก็ไปเห็ดขายมีไอตา ตัดหัวตัดหางแล้วก็เล ตากแดดเห็ดมัดละ20 บาท20 บาทนะ
โอ้เฒ่าแล้วเนาะ
ปลาบ่ได้ซื้อ เราขี้ข้านคั่วอีกบัดนี้
เหนื่อยใจครัวปลาเลย
ขี้ข้านจะคั่วนั่นแหละ เมื่อยก็เห็ดแล้วหาเงินข่อยจะเห็ดอยู่แล้วค่ะว่ามันแดดมันยังแถวมันร้อนนะ เห็ดเลาะขายขี้มี
เจ้าเห็ดพอมือหนึ่งบ่แม่เจ้าก็เจ็บแอวโอ้ยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
บ่จักเลาะขายแถวบ้านก็ได้ไม่ต้องไปตลาด
เว้านี่เว้าได้
แถวหมู่บ้าน
ครัวปลาเหนื่อยแท้ๆ ไปรับจ้างดีกว่า
เมื่อยก็เมื่อยแล้วมันงานตัวเองเนาะ ไปรับจ้างคือเจ้านายดีให้เยอะคือเจ้านายบ่ดีเนี่ยก็ คือยาก เจ้านายถือโตน่ะก็เขาสิอยากอยู่เงินเดือนหลายก็บ่อยู่ก่อน กันเจ้านายถือกันเองน่ะ นะถือกันเองแบบครอบครัวเดียวกันน่ะ เงินเดือนน้อยก็สิอยู่ มันม่วนในใจ นายลูกน้องน่ะ ถือกันเองว่าซั่นซะ หักแพงแบบครอบครัวตัวเองน่ะ อยู่เยอะแบบนั้น ไปกินอะไรได้มันจะมีมาเขาอัดแล้ว
บ่นะจะไปกินเขาแล้ว อยากกินเลยแม่
เออมันก็กินหัวอาหารอยู่เด้ น้ำกินดูใช่ลูกมันไปใช่ละ ลูกก็จ้อยจ้อยลูกกะ
แมวคนละตัวนะแม่เฮาว่า บ่แม่นนะแมวแม่อ่อน
ยังแมวอ่อน แต่จอย
ใช่สะลูกมันติดลูกมันใด ให้ลูกมึงอ่ะ ฮะ
ลูกมันน่ะจักออโต้อุ้มออกไปข้างนอกผลตะเว้นผลแล้วบ่เห็นเอามาบ่เห็นมาเลย
ไม่ใช่ลูกมึง น้ำเหนียวเนาะ
ลูกก็ ลูกกระจอยคือมันโซ่นี่ลูกหักกระยางก็เจ็บแข้งลูกมันน่ะ
มันเหมือนกินนมแม่ แม่จอย
ไปกินนมไปกินข้าวเด้อ
เสียงลงวะ
เที่ยงหยัง
จับบึ้นบึ้น มันเย็นแรงเหมือนกัน
น้ำเย็นมาตั้งมากินหรือวะ รถน่ะกระจูงเขาไปในเด้อตากฝนเด้อ นี่แต่ขี้ตม
ตรงแต่ไม่เขาแต่ทางเขาทางออกแล้วทางไปตลาด
ทางกระเปื้อนนี่เลยก็ทางกระเปื้อนออกไปนี่ก็ได้ เบิ่งไว้ค่ะ ไผเห็ดวันเกิดไผนะมีเค้ก
โอ้ย เราซอยเอา อ่ะ ด้านหลัง
เออ
ลุงเอ้ยเอาน้องมากินนี่
อ่ะคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเด้อกินแกงเห็ด น้ำนางอ้นมื้อนี้นอนน้ำลูกน้ำหลานอุ่นลูกอุ่นหลานมื้อนี้ฝนก็ตกแน่
มีเด็กน้อยหลายบ่ทอง
ก็บ่ได้เมื่อ
มีเด็กน้อยสิ
โอเคบาย ไปปิดนะ ปิดปิดปิด ไปปิดกล้อง ใครซื้อเค้กนี่
เว้าอีกแล้ว